สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิ์ชาแนล สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง โรค ในนาข้าว เราทำข้าวหนึ่งฤดูกาลเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับโรคอะไรบ้าง และจะป้องกันแก้ไขอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายทอดเป็นคำพูดนะ เพราะบางครั้งนะครับ การที่เอาตัวยาอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะมีลิขสิทธิ์นะ ผมก็ต้อง เซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีบ้างเป็นบางคลิปนะครับ แต่ทำบ่อยๆก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควร ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ หรือว่า กดติดตามด้วยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเป็นภาพประกอบนะครับ ที่เก็บเกี่ยวข้าวให้ดูข้าวไหลนะครับ จากรถเกี่ยวในรุ่นที่ผ่านมานะครับ ก็คือสายพันธุ์ 5451 ตลอดระยะเวลานะครับ ประสบการณ์ที่ผมทำนามาโรคอะไรที่ผมเจอบ้างนะ ผมจะขอแบ่งเป็นนะครับ โรคหลักๆเลยโรคที่ 1 เชื้อรานะครับ เชื้อราเนี่ย อาจจะรวมถึงแบคทีเรียด้วยนะ ที่มีลักษณะนะครับ ทำให้เกิด กับใบข้าวเป็นหลักเลย อาจจะเป็นราหลุม กาบใบแห้ง ราน้ำหมากโรคไหม้ต่างๆสำหรับยาเชื้อราเนี่ย มักจะเจอกันช่วงฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวเนี่ยเจอกันเยอะเลย และข้าวบางสายพันธุ์นะครับ มักจะเป็นโรคเชื้อราได้ง่าย เช่นกข41 95 ดกเจ้าพระยา 85 นะครับ เป็นต้น แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ใครทำสายพันธุ์เหล่านี้ ถ้าติดตามช่องร่มโพธิ์เนี่ยร่มโพธิ์มียาดี ถ้าใครติดตามมายาวนานเนี่ยจะรู้ได้เลยนะครับ มีแค่ยาเชื้อรา2ตัวเท่านั้น ถ้าใช้ตามร่มโพธิ์นะครับ และพ่น เป็นประจำทุกๆ 10-15 วัน ท่านจะห่างไกลกับคำว่าเชื้อรา ตัวแรกนะครับบีม75 ตัวเนี้ย จะเป็นผงนะครับ เป็นซองซองละประมาณ230 บาทใช้ได้ 5 ไร่ และตัวที่2นะครับคาซูมินแอล คาซูมินแอลเนี่ยจะเป็นน้ำนะครับ ขวดหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ350 บาท ก็ใช้ได้ประมาณ 5 ไร่นะครับ 5-10 ไร่นะสำหรับคาซูมินแอลได้ทั้งแบคทีเรียด้วย ตอนใช้ยานะครับ พี่น้องเกษตรกรพยายามใช้ยาสลับกันนะ ห้ามใช้บวกกันนะ ผมแนะนำไว้ก่อนนะครับ เพราะอะไรนะยาถ้าเราใช้บวกกันเมื่อไหร่เนี่ย ข้าวนะครับมีโอกาสที่จะดื้อยา พอมันดื้อยาแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นโรคขึ้นมาเนี่ยเราจะหายากำจัดยากนะครับ โรคต่อมานะครับโรคที่เกิดจาก หนอน โรคที่เกิดจากหนอนก็จะมีอะไรบ้างนะครับมีใบขาว หนอนม้วนใบ หนอนห่อใบข้าว ใบด้วน หนอนกอ เป็นต้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ หนอนเนี่ยจะระบาดมากที่สุดคือช่วงไหนช่วงนี้เลยครับ หน้าร้อนเนี่ย ต้นฝนเนี่ยแหละครับผมปลายร้อนต้นฝนเนี่ยแหละสำคัญนะครับช่วงฤดูร้อนเนี่ย จำไว้ให้ดีนะครับสำหรับ ยานะที่ผมจะแนะนำนะครับ ยาหนอนใบขาวที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดเลยหนอนม้วนใบที่ผมใช้มาก็คือ ทาคุมิ ทาคุมินะครับ ใช้ได้เนี่ยคุมหนอนได้ถึง21วันนะครับโดยประมาณ และตัวที่2นะครับที่ผมจะแนะนำพรีวาทอน สำหรับตัวพรีวาทอนนะครับผมก็จะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับใช้สลับกับทาคุมิพรีวาทอนเนี่ยจะสามารถ ได้ทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบ ส่วนหนอนกอนะครับถ้าใครอยากจะกำจัดหนอนกอโดยตรงเลยผมก็จะบอกแล้วกันนะครับยาหนอนกอเนี่ยอย่างตัวพีวาทอนเนี่ยแม้จะเก่งจริง แต่ถ้าพ่นไปแล้วนะครับ ซึมไปเนี่ยไม่ถึงก็ต้องใช้คำว่า ตัวยาเนี่ยซึมไปไม่โดนตัวหนอนเนี่ยอาจจะเอาอยู่ยากนะครับ เราต้องใช้ยาหว่าน ยาหว่านเนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัว คาแท็บไฮโดรคลอไรด์ 3G 4G 6G ก็ได้นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ที่ผมใช้อยู่นะถ้าใครอยากจะใช้ตามตัวผมนี่ก็คือตัวคาแท็บไฮโดรคลอไรด์นะครับตัวเนี้ย ใช้ได้ดีเลย1ลูกเนี่ย15กิโลใช้ได้5ไร่นะครับ โรคต่อมานะครับโรคที่เกิดจากบัว หลายพื้นที่นะครับเจอบัวระบาด และนะครับผู้เสียงเดียวกันด้วยว่าเป็นโรคที่กำจัดยากมากสำหรับโรคบัวเนี่ย ผมจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ใช้ยาหว่าน เพราะว่ายาพ่นนะครับมันใช้ไม่ได้ผลหรอก ทำไมถึงใช้ไม่ได้ผลนะครับฟังผมดีๆนะ ยาพ่นนะครับมันพ่นไม่โดนตัว บัวเนี่ยเขาจะฝังอยู่ในลำต้น รอนะครับกินน้ำเลี้ยงอยู่ในลำต้นโคนยอดกินต้นไหนนะครับต้นนั้นน่ะ แม้จะไม่ตายแต่ก็ไม่โต ไม่สามารถที่จะออกรวงได้นั่นแหละคือแมลงบัว ใช้ยาหว่านนะครับยาหว่านหนอนกอเนี่ยหรือว่า 4G 6G ทั่วไปเนี่ยนะครับเพราะว่ายาหว่านเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการเข้าไปทางราก เข้าไปทางน้ำเลี้ยงนะครับทำให้ต้นข้าวเนี่ย ผลิตน้ำเลี้ยงที่มีพิษนะครับ และพวกบัวพวกนี้มันกินเข้าไปก็จะตาย นะครับ บัวเสร็จนะครับ โรคต่อมานะครับโรคที่เกิดจาก เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยกระโดดเนี่ย ถ้าลงแปลงไหนนะครับจบเลยนะเพราะว่ามันจะกินจนข้าวเราเป็นฟางนะครับ ส่วนเพลี้ยกระโดดเนี่ยช่วงไหนนะครับที่เราจะเจอก็คือช่วง ปลายหนาวต้นร้อนช่วงเดือนกุมภาเดือนมีนาเนี่ย เพลี้ยกระโดดจะหนักมากนะครับช่วงนี้ให้ระวังนะถ้าใครเจอเพลี้ยกระโดดระบาดนะครับไม่ต้องตกใจ ยาพ่นนะที่ดีที่สุดเลยคือเพลนัม ถ้าจะให้ดีนะครับต้องหยดช่วยนะโดยการใช้ยาน็อกนะครับไม่ว่าจะเป็น อะบาเมกติน อะซีทามิพิดอะมิดามิพิดนะครับที่มีฤทธิ์เป็นยาน็อก ให้ผสมกับน้ำมันเครื่อง2ลิตรน้ำมันดีเซล2ลิตรนะครับหมักทิ้งไว้นะต้องหมักนะครับหมักทิ้งไว้1คืนเช้ามาไปหยดให้ทั่วแปลง ยาตัวนี้นะครับเขาจะมีประสิทธิภาพนะครับในเรื่องการ ระเหยขึ้น สารระเหยนะครับก็คือตัวน้ำมันดีเซลเนี่ยที่ผสมกับยาไปเนี่ยพอมันระเหยขึ้นนะครับทำให้พวกเพลี้ยกระโดดเนี่ยมึนเมา และร่วงลงมานะครับลงสู่ผิวน้ำ ทำให้โดนน้ำมันเครื่องที่เราเคลือบยาไว้เนี่ยเกาะตัวไม่รอดนะครับผมบอกไว้ก่อน ก็จะเป็นอะไรที่ได้ประสิทธิภาพดีมากนะเรื่องยาหยด นี่แหละครับผมหลักๆเลย โรคนะครับที่เราทำนาที่เราต้องเจอ และโรคอย่างสุดท้ายนะครับ ข้อนี้สำคัญ ข้าวไม่ก้ม นะครับ ข้าวไม่ก้มผมขอบวกเรื่องขอแยกดีกว่าไม่ใช่ข้อสุดท้ายนะครับเอาพูดถึงพวกโรคคอรวงเลย โรคคอรวงเน่านะครับ คอรวงมีปัญหาเชื้อรา ผมจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับใช้ยาเชื้อรา ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คืออามูเล่นะครับพวกอามูเล่เนี่ยเขาจะเก่งนะครับเกี่ยวกับคอรวงเกี่ยวกับเมล็ดอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะก็ลองไปหาใช้ได้นะครับใช้ตอน ข้าวท้องนะครับอย่าไปฉีดตอนข้าวออกรวงนะเพราะว่า มันจะทำให้เกสรหลุดร่วงนะครับ แล้วเกิดผลกระทบได้ และข้อสุดท้ายจริงๆแล้ว ข้าวไม่ก้ม ข้าวไม่ก้มเนี่ย บางแปลงเนี่ยไถทิ้งนะครับลงทุนมา จนถึงช่วงออกรวงแล้วพอออกรวงมาเนี่ย ข้าวไม่ก้ม ทำไมถึงไม่ก้มนะครับฟังดีๆนะ1นะครับมันมีด้วยกันเนี่ยหลักๆเลยคือ2สาเหตุ สาเหตุแรกเลยคือ1ปลูกผิดฤดูกาล นะครับปลูกผิดฤดูกาล ก็คืออย่างตอนนี้เลยนะครับใครเก็บเกี่ยวเนี่ย ใครออกรวงเอาง่ายๆใครออกรวงช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย เมษาพฤษภาเนี่ย นะครับออกรวงช่วงนี้นะ ท่านเนี่ยครับผมบอกได้เลยนะข้าวไม่ค่อยเข้าเมล็ดข้าวไม่ค่อยก้มข้าวดูไม่สวยเลย และโรคเยอะด้วยนะครับทำช่วงนี้เขาเรียกว่าปลูกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับไปปลูกช่วงเดือนมีนา และอีกเดือนหนึ่งก็คือเดือนตุลาถ้าใครปลูก2เดือนเนี่ยผมรับรองเลยท่านมีโอกาสเจอปัญหาเรื่อง ข้าวไม่ก้มข้าวไม่เข้าเมล็ดนะครับ ดังนั้นนะต้องเลือกวันเพาะปลูกให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะ และนะครับข้อต่อมาข้อสุดท้าย การใส่ปุ๋ย ในปริมาณที่มากช่วงข้าวท้องนะครับข้าวเกิดการระบายธาตุอาหารไม่หมดภาษาชาวนาแล้วก็คือมันหลงใบ ข้าวหลงใบเนี่ย ก็คืองามแต่ใบนะครับแต่รวงลีบ รวงไม่มีน้ำหนักรวงไม่ก้ม แต่ใบเนี่ยเขียวสดนะผมให้สังเกตดูนะครับข้าวต้นไหนแปลงไหนที่มัน งามจัดๆเนี่ย รวงจะไม่ค่อยแก่ง รวงจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อย่างมากเลยนะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าตอนนี้ผมมีสินค้านะครับของร่มโพอยู่ตัวหนึ่งก็คือข้าวหมาก ข้าวหมากเนี่ยเป็นขนมไทยโบราณนะครับ ก็ท่านใดนะครับอยากจะชิมนะครับก็อุดหนุนกันมาได้นะโดยเฉพาะท่านที่เคยฉีดวัคซีนโควิด -19 ผมบอกได้เลยว่าวัคซีนตัวนี้มันเป็นไวรัส ไวรัสดีๆนี่แหละที่ฉีดเข้าร่างกายเรา แล้วร่างกายเราเนี่ยก็มีไวรัสอยู่ การที่จะกำจัดไวรัสตัวนี้นะครับผมจะแนะนำนะท่านต้องทานข้าวหมาก ไม่ว่าจะซื้อจากผมก็ได้นะครับซื้อจากที่อื่นๆก็ได้เพราะว่าในข้าวหมากเนี่ย เขามีจุลินทรีย์ที่เรียกว่าจุลินทรีย์ โปรไบโอติกนะครับและก็แบคทีเรียที่มีประโยชน์เยอะแยะหลายชนิดเลย มันช่วยต่อต้านกำจัดพวกไวรัสต่างๆได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะแล้วพี่น้องเกษตรกรหลายท่านบอกสงสัยว่าแล้วในตัวเราไม่มีจุลินทรีย์พวกนี้อยู่หรอมีครับแต่ทุกครั้งที่ท่านทานยาปฏิชีวนะไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อ ยาพารายาอะไรเนี่ยมันไปฆ่า พวกนี้ตายหมดนะครับ ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอคนที่กินยาเยอะๆนะจะสังเกตนะครับ หายป่วยเดี๋ยวก็กลับมาป่วยใหม่หายป่วยเดี๋ยวก็กลับมาป่วยใหม่เพราะว่าเกิดจาก พวกนี้แหละครับแล้วก็ข้าวหมากเนี่ยยังช่วยสามารถต่อต้านโรคร้ายต่างๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจนะครับ ความดันโลหิตสารพัดโรคเลย ถ้าใครอยากรู้ประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับข้าวหมากอ่ะพี่น้องเกษตรกรลองไป search หาได้เลย ลองเอาสูตรของร่มโพไปนะครับ คนที่เป็นเบาหวานทานได้นะ ผมรับประกันเลยว่าเบาหวานไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าข้าวหมากที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้ใส่น้ำตาล มันเกิดจาก การหมักนะครับของข้าวเหนียวนึ่ง กับแป้งข้าวหมากเนี่ยที่ผมหมักนะครับ เป็นกระบวนการที่ทำแบบถูกสุขลักษณะเลยนะครับ รับประกันทำแล้วทานเข้าไปแล้วนะครับ ท้องไม่เสียถ้าใครทานยากหน่อยก็ผมแนะนำให้ ผสมนมสดนะ ลองดูครับผมลองดูนะครับ ลองอุดหนุนได้นะ สนใจก็ โทรหาผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0932248173 นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ ทางช่องร่มโพนะผมขอบคุณจริง ๆ เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ